รีวิวเปลี่ยน Tein Enduropro กับสปริง S-Tech ของ Tein ใน Honda Civic FK มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะพาเจ้า Civic FK ของผมเนี่ยมาเปลี่ยนช่วงล่างชุดที่ ห้า ซึ่งชุดแรกของผมอ่ะเป็นคือโช้คเดิม ชุดที่ สอง เป็น Head Drive S Spec ชุดที่ สาม เป็นโช้คเดิมบวกกับสปริงโหลด Eibach ชุดที่ สี่ อันนี้เป็นชุดที่ใส่อยู่ปัจจุบันนี้เป็น Tein Street Advance Z นะครับคราวนี้ชุดที่ ห้า ที่กำลังจะมาถึงมาดูกันว่าจะเป็นอะไร ชุดที่ ห้า นี้เป็น Tein Enduro Pro นะครับ ซึ่งผมจะติดแบบปรับไม่ได้พร้อมกับสปริงโหลด Tein S Spec นะครับ ขดเขียวเป็นสปริง Progressive นะครับ สปริงที่เน้นความนุ่มนวลนะครับ มาดู fitment กันนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่ใส่ที่อยู่นะครับ ลืมบอกไปเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Auto Addict นะครับ ก่อนที่จะไปดูเขาติดตั้งโช้คนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องจ๊อบนะครับ ฝากกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับรถอย่างนี้ ให้เพื่อนๆตลอดเลยนะครับผม นี่สูงประมาณนี้นะครับ ไปดูว่าด้านหน้าเท่าไหร่ ด้านหน้าเนี่ยประมาณนี้นะครับ สองนิ้วสอด แต่ไปดูด้านหลังกัน สองนิ้วสอดแบบที่แบบว่าสบายๆ เมื่อกี้สองนิ้วสอดแบบเบียดๆนะครับ คือสืบเนื่องจากคลิปก่อนๆที่ผมเคยทำรีวิวเจ้า Tein Street Advance ว่าผมปรับข้างหน้าเบอร์อะไรข้างหลังเบอร์อะไรครับ แต่พอตอนนี้คือถึงจุดที่ผมมองว่าเอ้ยอยากจะมองหาช่วงล่างที่มันนุ่มนวลกว่านี้ ไม่ใช่ว่า Tein Street Advance จะไม่นุ่มนวลนะครับ จริงๆมันนุ่มนวลในตัวของมันเอง แต่ว่าคือความต้องการของผมเองคืออยากหา feel ที่มันนิ่มกว่านี้คล้ายๆโช้คเดิมนะครับ โดยปกติแล้วโช้คสลัดยังไงก็แข็งกว่าพวกโช้ค Tein Enduro Pro พวกอะไรนะ Kayaba New New เอส อาร์ ที่เป็นแบบโช้คแทนโช้คเดิมอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากโหลดก็จะมีจับคู่กับสปริงโหลดต่างๆนะครับ คือจริงๆถ้าตัวที่โหลดน้อยที่สุดอะสปริง Eibach ซึ่งผมเคยใส่แล้วตอนโช้คเดิมมันรู้สึกว่าด้านหน้าผมมันลอยหมายความว่าด้านหน้าสูงกว่าด้านหลัง ผมก็เลยว่าผมก็เลยไม่ค่อยชอบทรง แต่คุยกับพี่ต้นพี่ต้นบอกว่าข้างหน้าที่มันสูงกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้โช้คเดิมก็ได้อาถ้าใส่เป็นโช้ค Tein Enduro Pro หน้าจะไม่ลอยคือหน้าหลังเท่ากัน แต่อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ confirm นะครับ ก็เลยมองไปว่าจัดสปริงของ Tein คดเขียวดีกว่า เพราะว่าข้างหน้าทิ่มตูดโด่งน่าจะ น่าจะจบกว่าแล้วก็ fitment เนี่ยน่าจะน่าจะใกล้เคียงกับตัวปัจจุบันเนี้ยที่ใส่อยู่นะครับ คือไม่เน้นไม่เน้นเตี้ยมากเน้นใช้งานได้นะครับ ลืมบอกไปผมวันนี้นอกจากจะมีโช้คสปริงแล้วก็มีตัวปรับ camber นะครับ ก็คือตัวปรับ camber แล้วจริงๆอ่ะคือถ้าคนที่ไม่ได้โหลดอ่ะก็ไม่ได้มีความจำเป็นมาก แต่ว่าถ้ามันโหลดนะครับ จะต้องติดนะ เพราะว่าที่ต้องติดเพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยความที่พอมันโหลดเนี่ย camber ด้านหลังจากที่มันลบอยู่แล้วมันก็ลบมากขึ้น พอลบมากขึ้นหมายความว่า ตัวยางมันจะกินในมากขึ้น ก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ตัวปรับ camber ดีกว่า ซึ่งปกติแล้ว camber ของรถ Civic ด้านหลังจะไม่สามารถปรับได้ คราวนี้ถ้าเราใส่ตัวปรับ camber ให้สามารถปรับได้หมายความว่าถ้าเราโหลดอ่ะปกติล้อมันอาจจะตั้งตั้งประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาหานใช่ อ่าตอนนี้ใช่ไหมครับ ล้อมันอยู่ประมาณช่วงนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปโหลดอีกล้อมันจะอย่างนี้ เอียงมันจะอย่างนี้ใช่ไหมครับ ยางที่อยู่ด้านในช่วงเนี้ยด้านในเนี่ยด้านขวาด้านเนี้ย ยางฝั่งเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยด้านในเนี่ยมันจะกินเยอะกว่าด้าน ด้านนอกเพราะว่ามันเอียงเยอะใช่ไหมครับเอียงอย่างนี้ ผมก็ปรับให้มันตรงมากขึ้นเพื่อถนอมยางด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถใช้ยางได้คุ้มค่ามากขึ้น แต่ก็เวลาปรับก็ไม่ควรจะปรับมากเกินไปนะให้มันอยู่ใน limit ที่พอพอดีพอดีนะครับไม่มากไปไม่น้อยไปซึ่งตัวปรับ camber เนี่ยจะช่วยยืดอายุยางของเราให้กินในช้าลงนะครับ นี่เป็นของใหม่หมดทั้งชุดเลยนะครับ ยังไม่เคยผ่าน มือใครนะครับ ยกเว้นมือน้องคนนี้
ผ่านมือผมเนี่ย
ผ่านมือน้องคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นล้อปรับ camber หลัง นี่สปริงคู่หลังไอ้คู่หน้า นี่เป็นสปริงคู่หลังไอ้สปริงคู่หลังนะครับ นี่โช้คหลังเดี่ยวๆแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นโช้คหน้า แวบ รอดูว่าจะนุ่มมากน้อยแค่ไหน เออสรุปว่าวันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าผมลืมเอาเขาเรียกว่าอุปกรณ์ของโช้คเดิมมาเป็นเบ้าโช้คเดิมแล้วก็ยางกันฝุ่นมานะครับเดี๋ยวต้องกลับไปไปเอามานะครับคือถ้าใครที่เคยเปลี่ยนโช้คมาแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนโช้คอีกทีเนี่ยยังไงก็ลองสอบถามทางร้านก่อนว่าควรจะต้องหยิบอะไรมาบ้างนะไม่งั้นจะได้ไม่มาเสียเที่ยวเหมือนผมนะครับ แน่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับวันนี้เอาเขาเรียกว่าโช้คมาให้หมดเลยแล้วก็คือสาเหตุที่ทำไมที่ผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าพอดีเมียนั่งหลังนะครับขึ้นลูกระนาดแล้วบ่นว่ามันแข็งๆอันนี้ก็เลยเป็นแบบสาเหตุที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับต้องขอขอบต้องขอขอบคุณคุณเมียนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ผมหยิบมาไออุปกรณ์อะที่ผมลืมมามีอะไรบ้างไปดูกัน นี่นะครับไอตัวนี้ไอยางหุ้มอะไรนะ ยางกันฝุ่นแล้วก็ไอ เบ้าโช้คตัวนี้ของด้านหลังมันต้องใช้ของเดิมนะครับ จริงๆเอาให้ชัวร์เอามาให้หมดเลยทุกอย่างเลยที่เป็นของเดิม จะได้ไม่พลาดเหมือนผมนะครับ ตอนนี้ก็ถอดหมดแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็ เป็นกรงเกลียว ที่ยึดกับตัวรถนะครับในด้านหลัง มีโช้คคู่หน้านะครับ ของใหม่เป็นอย่างนี้เอง นี่แล้วก็อันนี้ camber ปรับ camber ตรงนี้แล้วที่ทำให้มันปรับได้ นี่ก็สปริงคู่ คู่หลังดีกว่าเพราะว่าน่าจะคู่หน้าเนี่ยมันแป้นมันใหญ่ อ่าน่าจะประมาณนี้ เป็นของคู่หน้า น่าจะเป็นคู่หลัง อันนี้ก็มาดูบรรยากาศในในอู่นะครับ ที่ Auto Addict นะครับ อ่าอันนี้ก็รถพี่ต้นนะครับ อ๋อมี บี เอ็ม นะครับแล้วก็มี FK คันหนึ่ง งานโชคล้วนๆแน่เลยเนี่ยวันนี้ อันนี้ก็ขึ้นฮ้อยไปแล้วนะครับถอดล้อเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานถอดไปด้านด้านหน้าแล้วปรากฏว่าไอ้ยางกันฝุ่นอ่ะมันหายก็เลยต้องกลับบ้านไปเสียดายจริงๆเลยเมื่อวานอุตส่าห์มาย้ำอีกครั้งนะเอาของเดิมมาให้หมด อันนี้กำลัง ถอดโชคคู่หน้าอยู่นะครับ ถ้าทางเบรกจะหนักนะครับ อ่ามาดูเบรกนะครับ อ๋อพอเบรกสีชมพูนะ ลาย Brembo ไทสามนะครับ จริงๆด้วยอันนี้เป็นของชุดคู่หน้านะครับ ชุดคู่หน้า อันนี้น็อตล้อผมนะครับแบบไม่ใช่กันขโมยเป็นเหล็กของญี่ปุ่นยี่ห้อ เค วาย โอ อี ไอ นะครับ เค วาย โอ อี ไอ เคียวโย่แล้วผมผมไม่รู้เรียกถูกป่ะนะ คือเป็นแบบเกลียวเหล็กทนดีถ้าใครใส่พวกอลูมิเนียมมันจะไม่ค่อยเกลียวมันจะรูดง่ายนะครับ ยี่สิบตัวก็ประมาณพันต้นๆนะครับ ใช้ยาวๆเลย นี่ตอนนี้ก็โชคหลังถอดนะครับ สปริงหลังนี้โชคหลัง นี่ครับตัวที่ปรับโชคหลังอยู่ตรงนี้ พอมันสวมขึ้นไปอยู่ในรถนะครับมันอยู่อย่างนี้ หมายความว่ามันไม่มีที่ให้เราไปปรับแสดงว่าต้องถอดโชคลงมาแล้วปรับนะครับ ของด้านหลังจะไม่ค่อยสะดวก อันนี้เป็น Tein Street Advance Z นะครับลืมบอกไป ดูคู่หลังนะไปดูคู่หน้า อันนี้คู่หน้านะครับ นี่ก็ปกตินะไม่ได้มีอะไรรั่ว ก็ไม่มีน้ำคราบน้ำมันอะไร ปกติดี มี Tein Master Shop Advance Z นี่ เอฟ ซี วัน ของ Civic FC FK นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับคือเครื่องใส่เครื่องใส่สปริงกับโชคเข้ากันด้วยกันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ประกอบ ชุดหน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันดีกว่าไอ้ อันนี้ Enduro Pro นะครับอันนี้ ดูเหมือนว่า จะ เหมือนตรงนี้ของ Endura Pro จะใหญ่กว่านะเนี่ยเห็นไหม ทีนี้แบบแต่ตรงนี้น่าจะเท่ากันเพราะว่ามันต้องไปเข้าของตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะกว้างกว่าแล้วมาดูแกนกัน แกนโชว์ก็ รู้สึกว่าน่าจะพอๆกันนะครับ พอๆกัน นี่แหละยางกันฝุ่น ถ้าไม่มียางกันฝุ่นก็ไม่แนะนำให้ใส่เพราะว่า มัน พอละฝุ่นมันเข้ามา เวลาเราขับรถแล้วฝุ่นมันเข้าโดนตรงเนี้ย โชคมันมีขึ้นมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับเดี๋ยวตัวซีลตรงนี้มันจะทำให้ฝุ่นเข้าไปติดแล้วก็จะเกิดรอยที่ตัวแกนโชคนะครับ แล้วก็พอเป็นรอยปุ๊บคราวนี้ก็จะเกิดอาการรั่วน้ำมันซึมไหลออกมา ก็จะต้องเสียตังค์อีกรอบนะครับ ทำทีเดียวก็ทำให้จบไปเลย ตอนนี้นะครับ ข้างหน้าใส่ไปเรียบร้อยแล้วหน้าขวาหน้าฝั่งคนขับใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เขียวใหม่หมดเลย
ไม่ได้บอกเขาเขาก็
เปิดไฟให้ อ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ By Auto Addict นะครับ ใครที่เปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับแนะนำเลยต้องใส่นี่นะครับฮับลิงตัวนี้ช่วยให้ตัวแป้นหน้ารถอะกับตัวแป้นที่อยู่ด้านหลังของตัวล้อเนี่ยมันแนบสนิทกันนะเพราะว่าเราขับรถความเร็วค่อนข้างเยอะเนี่ยไอตัวนี้มันอาจจะไม่แนบกันก็เลยมีตัวนี้บาร์มาทำให้แบบมันตรงกับตัวล้อนะจะช่วยลดอาการเขาเรียกว่าล้อสั่นได้จำเป็นมากๆคือยังไงจำเป็นก็ต้องใส่เลยไม่ใส่ไม่ได้ เกร็งเกร็งนะเกร็ง อันนี้ด้านบนคือ camber ของเดิมติดรถมานะครับอันนี้คือของที่เราซื้อจะใส่เข้าไปใหม่นะครับเห็นไหมครับอันนี้มัน fix เลยไม่มีตัวที่สามารถปรับได้ เนี่ยแต่อันเนี้ยมันปรับได้นะครับ มันดีกับรถเราดีกับยางไม่กินในยืดอายุนะครับ นี่เทียบกัน เหมือนไซส์ของเดิมมันจะใหญ่ๆนะ แต่นี้ดูหนาเนี่ยแบบคือตันเลยนี่มันดูแบบบางๆนิดนึง กลวงใน อันนี้อะไรครับเนี่ย
เอาไว้ดันแท่นเฉยๆสปริงนะ
อันนั้นแทนตัวนี้เวลาใส่พวก ใส่สปริงอะไรอย่างงี้ เมื่อยป่ะครับ
ไม่เมื่อยเท่าไหร่
<laughs> อันนี้กำลังจะใส่ สปริงหลังฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันไหมครับ อ๋อเหมือนกันโอเคเหมือนกัน อันนี้คือยางรองสปริงนะครับอันนี้ของเดิมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ต้องเอามาด้วยนะครับของติดรถเนี่ย ไม่งั้นมันจะเหล็กชนเหล็กจะมีเสียงได้ โอเคอันนี้ใส่เสร็จหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเหมือนว่าข้างหลังสูงกว่าข้างหน้านิดนึง มาดูข้างหลังก่อน สองนิ้วสอดหลวมๆนิดนึงนะครับ อ่าถ้าคือพอดี ส่วนด้านหน้า อ่าเหมือนข้างหลังสูงกว่าข้างหน้านิดนึงนี่แบบสองนิ้วแบบเบียดเบียดนิดนึง ก็กำลังดีนะ เนี่ยตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอตั้งศูนย์นะครับ มีเครื่องตั้งศูนย์แบบ ไม่โดนไม่โดนปกติสมัยก่อนนะชอบมีที่จับเครื่องตั้งศูนย์นะจับที่ขอบแม็กเนี่ยอาจจะทำให้ขอบแม็กเป็นรอยแต่อันนี้แบบจับที่ยางเห็นไหม ช่วยลดโอกาสการเกิดรอยได้นะครับ เป็นเป้าแบบไวเลสก็คือไม่มีสายสมัยก่อนจะมีสายอย่างนี้แบบเป็นรุ่นใหม่แล้วไม่มีสาย อันนี้คือหน้าจอที่เพื่อตั้งศูนย์นะครับ ถ้าให้ดีต้องอยู่ในแบบเข็มอยู่สีเขียว ถ้าสีแดงเนี่ยก็ต้องปรับให้แบบเขาเรียกว่าเข้าในในจุดที่แบบดีกว่านะครับ มันเขียวกันหมดแล้วเหลือแค่อันนี้อันเดียวยังแดงอยู่ อันนี้ด้วยของอันอันนี้กับนี้ นี่เรามาลองกันนะครับ ปกตินี้จะมีตัวนี้ลูกระนาด ว่าไงบ้าง
ก็ดีนะ
คนข้างหลังเขาบอกว่าดีขึ้น ดี
ไม่กระแทกเหมือนแบบ ตอนแรกอะ
อ๋อ คนข้างหลังเขาบอกว่า มันไม่กระแทกเหมือนชุดที่แล้ว
ใช่ถ้า
แล้วมันต่างไปกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ก็ประมาณแปดสิบ
หาหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยนะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เวลาเข้าโค้งอะแต่ก่อนข้างหลังมันจะแบบเอียงมากๆเลย แต่พอมาเปลี่ยนเป็นโชคอันนี้เหรอ มันก็ไม่ได้เอียงขนาดนั้น มันก็เอียงน้อยลงแต่ไอเวลาที่แบบว่าขึ้นลูกระนาดเนี้ย เอออันเนี้ยเปลี่ยนแปลงชัดเจน ก็คือไม่กระแทกแบบ กึ่งกึ่ง
นี่ถ้า ถ้าโช้คมันแข็งอะเวลามันเลี้ยวมันต้องไม่ไม่ไอ้นี่ไหมเหรอไม่เอียง แต่ถ้าโช้คนิ่มมันจะเอียงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิก็แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออมันมันดู smooth กว่า กว่าเดิม
ผมว่านะ feel ที่ขับเนี่ยมันอารมณ์เหมือนประมาณ feel โช้คเดิมแต่มัน firm กว่า แต่มันไม่แข็งอ่ะ คือรู้สึกว่าดีกว่าเดิมแบบอย่างน้อยๆก็จะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในความคิดนะ คืออันนี้หลังจากที่ผมได้ลองขับมาแล้วแค่ แค่คืนเดียวอ่ะ ก็คือประมาณไม่ถึงหนึ่งวันอ่ะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเปลี่ยนเสร็จก็ตอนประมาณช่วงหกโมงแล้วอ่ะ แล้ววันนี้ก็เนี่ยตอนนี้ตอนเช้า นี่ก็คือได้ขับตอนเย็นเมื่อวานกับตอนเช้าของวันนี้ครับ แค่ สองครั้งเอง feel ที่รับรู้ว่ารู้สึกมันจะนิ่มนิ่มกว่านะครับ นิ่มกว่าตัว Tein Street Advance Z นะครับ เพราะว่าสังเกตได้จากตอนที่ผมออกจากหน้าปากซอยเนี่ย มันจะมีร่องน้ำปกติเนี่ยขับเหมือนเดิมเนี่ย หน้าปากซอยเนี่ยของเดิมชายบังโคลนด้านหน้ามันจะไม่ขูด แต่ว่ามันขูด แต่ตอนในชุดนี้มันมันขูด แสดงว่าตัวโช้คกับสปริงมันน่าจะต้องนิ่มกว่าเดิม มันก็เลยขูดนะครับ นี่นี่ครับนี่ไอ้ตรงเนี้ย ร่องน้ำเนี่ยตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยมันจะขูด ก็ feeling คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะไว้ทำคลิปรีวิวที่แบบหลังจากใช้มาหนึ่งเดือนสองเดือนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ท้ายนี้ถ้าคลิปของผมเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไว้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมี ส่วนถ้าใครมีคำถามสงสัยแล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าผมก็ผมมีแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า Job นะครับ ภาษาอังกฤษเลย J O B N A K U B นะครับ สามารถไปพูดคุยต่อกันได้นะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ